ความที่เป็น ATV มันเป็น4ล้อไม่ใช่2ล้อมันดึงทั้งล้อเลยครับ
ลง
มันดึงแล้วมันเหมือนมีคนมาดึงแฮนด์เราอะ แฮนด์เราพลิกอย่างนี้เลยมันกลับปั๊บแล้วมันก็พุ่งลงไปข้างล่าง
มันจะกลับ
ล่วงลงไปในเหวเลย
นั่งเงียบอยู่คนเดียวเลยโอ้โห้ร้ายมากร้ายมาก
โอ ยคุณเชน
ก็พูดไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วไง ก็เป็นผมเนี่ยแหละครับ
เขาบอกเป็นผมเลยเขาเล่น
แล้วไม่มีใครเชื่อไง
ไม่เชื่อ
มันเล่น reverse
นึกว่าเขา
นี่เรื่องจริง
แล้ว reverse อีก
โอ้โห ยังไงยังไงคุณ
มันสับขาหลอก
โอ้โห
เชน
คือต้องบอกก่อนว่าประสบการณ์การขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยอย่างแบบผมก็ขี่ไปทิเบตขี่ จากเชียงราย ไปทิเบตมาเราก็ผ่านเหวมาเยอะเหว 4,000 เมตรที่ไม่มีอะไรข้างๆเลยแล้วเราต้องขี่เลนขวาเพราะบ้านเขาขี่เลนขวาใช่ไหมครับเจอรถบรรทุกเบียดในถนนที่เท่ากับรถบรรทุกเป๊ะผมก็ต้องเอาตัวเนี่ยไปแนบอยู่กับหน้าผาเพื่อให้ตัวเองเนี่ยไม่ตกเหวอะไรเงี้ยมันก็เคยมาหมดแล้วแต่มันก็ไม่ได้ตก เพราะเรามีความระมัดระวังสูงมากในการขี่อะไรเงี้ยจนวันหนึ่งเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วไปขี่ ATV ขึ้นดอยหลวงเชียงดาว
ครับ
มันก็เป็นเส้นทางชาวบ้านแล้วเราก็ไม่ได้ขี่ ATV ทุกวัน
โค้งเคิงอะไรวิธีการใช้มันไม่เหมือนเลย
มันไม่เหมือนเลยแต่ว่า ด้วยความที่เราก็ไม่ได้ขี่เร็วคือผมไม่ใช่คนบ้าระห่ำคือแบบทุกอย่างอยู่ใน control ที่เราสามารถ control ได้แต่วันนั้นน่ะผมก็ขี่ช้านะแล้วแฟนซ้อนแพรซ้อนอยู่ข้างหลังผมก็ขี่ไปเรื่อยๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเริ่มสนุกเริ่มข้างหน้าเริ่มเห็นดอยหลวงขึ้นมาเรื่อยๆนะ ไปเราก็คุยกันไปเรื่อยๆตลอดทางมันมีอยู่โค้งนึงที่เป็นโค้งขวา ผมก็โค้งไปเรื่อยๆอยู่ๆดินมันยวบ ดินด้านซ้ายอะแล้วพอดินมันยวบด้วยความที่เป็น ATV มันเป็น4ล้อไม่ใช่2ล้อมันดึงทั้งล้อเลยครับ
ลง
มันดึงแล้วมันเหมือนมีคนมาดึงแฮนด์เราอะ แฮนด์เราพลิกอย่างนี้เลยมันกลับปั๊บแล้วมันก็พุ่งลงไปข้างล่าง
มันจะกลับ
ล่วงลงไปในเหวเลย
ลงเหวเลย
ดินถล่มลงไปเลยเหรอ
ลงไปแล้วครับ ลงไปแล้วแต่ว่ามันจะด้วยความที่มันเป็นป่าบ้านเราอ่ะมันจะมีต้นไม้ที่เหมือนต้นไผ่
ต้นไม้
เหมือนยางนาเหรออ๋อ
เท่านี้ มันจะขึ้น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 
ยิง
ตัวผมก็ไปล็อกอยู่กับรถแล้วรถเนี่ยก็ลอยอยู่อย่างเงี้ย
อืม
แล้วโดยล็อกไว้ที่ต้นไผ่แค่2ต้นที่ล็อก ATV ต้นนี้ไว้กับผมแล้วก็แพที่อยู่ข้างหลัง
โอ้ยตายฮะ
อุ้ย
ตกลงไปน่าจะเกินเมตรอะครับประมาณเมตร้กว่า
โอ
แล้วตัวผมเนี่ยก็ไปดันกับคันเร่ง <coughs> ซึ่งมันก็ดัง
นี่ตลอด
เชื่อแบบ ไม่ร้องไม่อะไรแต่ช็อกสุดเลยคือมันเงียบทุกอย่างมันเงียบ แล้วน้องชายผมขี่ตามมาเสียงร้องอ่ะคือเสียงรถน้องชายผมกับแฟนมันกรี๊ดแบบดังมากเพราะว่าพี่ชายหายไปในเหวเลยหายไปแบบมองไม่เห็นเลยนะข้างหน้าไม่เห็นรถไม่เห็นอะไรทั้งนั้นอะไรเงี้ยแล้วทีมเขาก็รีบวิ่งมาครับ
อืม กลัวมากเลย อืม
ระหว่างที่ทีมกำลังช่วยแพรขึ้นไปเนี่ยตัวเราเนี่ยคือวินาทีนั้นมันทุกอย่างมันช้ามากเลยนะมันจะรู้สึกว่าโอเควะ แพรรอดแต่เราก็อาจจะตายเพราะว่าถ้าเราหลุดจากสองต้นนี้เนี่ย
อืม
มันคือพุ่งลงไปแล้ว
แล้วลงไปอีกไกลไหมคือเอาจริงๆ
มันมองไม่เห็นว่ามันไกลแค่ไหนพี่วิลลี่แต่ว่า
โอ้โห
ก็แสดงว่าไกล
มัน
น่ากลัวมาก
มาก
คือสูงมากอะแล้ว ตัวเราก็ยังดันกับคันเร่งตลอดเวลา
อืม
มันก็ยังแต่ด้วยความที่ล้อมันลอยรถทั้งคันมันลอยอยู่ มันก็เลยไม่ได้ไปแบบตะกุยกับอะไรอะไรเงี้ย
แต่มันล้อมันหมุนอย่างเงี้ย
มันหมุนของมันเองแต่ตัวเราก็ ผมก็จับต้นไม้เงี้ยแล้วตัวมันก็ดันเนี้ยแล้วมันก็
แล้วคันเร่งค้างใช่ไหมฮะอืม
ใช่เราก็แบบ
คนเล่นฟัง
คือใจตอนนั้นมันไม่สามารถอธิบายมาเป็นคำพูดได้เลยว่าใจตอนนั้นเรารู้สึกอะไร
ครับ
แล้วเขาก็ดึงเนี่ยดึงสองคนก็ดึงตัวแพรลอยขึ้นไปแล้วก็ขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ดึงผม ซึ่งตัวเราอะมือก็จะให้เขาจับก็ไม่ได้เพราะมือเราก็กลัวเราก็ล็อกอยู่กับต้นไม้อะไรเงี้ย
ไม่อยากปล่อย
โห
เสียวเลยนะตอนนั้นนี่เหมือนมีโอกาสตายได้ทุกเมื่อนะ
ใช่คือนิดเดียวถ้าเราหลุดแล้วสมมุติเหมือนในหนังรถหลุดลงไปแต่ตัวเราเกาะไว้แต่ในความเป็นจริงแล้วรถมันก็เกี่ยวกับตัวเราอยู่ด้วย
ถ้ามา
อืม
ถ้ารถมันลงไปรถมันดึงเราลงไปด้วยแน่นอนเลย เกี่ยว
แล้วตกลงรถตกไหมหลังจากกู้คนขึ้นมาหมดแล้วเขากู้รถได้ทันไหมครับ
คิดถึงวันนั้นยังแบบ ขึ้นมาได้ครับขึ้นมาได้ด้วยความที่ต้นไม้เขารากมันน่าจะ
อ๋อยังโชคดี
แข็งแรง
ยาวแล้วมันแข็งแรงมาก
ครับโชคดีมาก